สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องญาญ่ามารับพี่หนูเทียนจ้า แต่ว่ามาติดอยู่บนสะพานประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า นั่นน่ะ ฝนก็ตกรถก็ติดจ้าเพื่อนๆ โอ้มืดมัวไปหมดเลยจ้าเพื่อนๆจ้าดู อืม ฝนก็ตกรถก็ติดสารพัดอย่างจ้าเพื่อนๆ ติดอยู่บนสะพานเลยจ้าเพื่อนๆจ้า อืม ติดพักหนึ่งแล้วจ้าเพื่อนๆ ก็เลยโอ้ เอาน้องญาญ่ามาถ่ายวิดีโอเล่นกันนะเห็นไหมคะเพื่อนๆ เออ เป็นตาหน่ายเนาะ แต่ว่ามันก็ชอบฝนนะจ๊ะเพื่อนๆ <coughs> ชอบอากาศเย็นชอบฝนจ้าไม่ชอบแดดจ้า นั่นน่ะอันนี้อยู่ที่ห้าโมงสี่สิบห้าโมงเย็นโอ้น้ำกระจุยกระจายเลยเบาก็ลงเบาเบาเบา <coughs> เห็นไหมคะ อืม ไหมคะเพื่อนๆ อยู่อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ้าเช้าเย็นจ้า ทั้งหมาทั้งคนนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาที่สบายจ้าหวานนั่นน่ะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็รักไปหมดนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ เลี้ยงจนตายนะคะไม่ได้เลี้ยงเล่นๆนะคะไม่ได้เลี้ยงทิ้งขว้างนะคะ ฉีดวัคซีนทำหมันให้หมดเลยจ้า <coughs> เลี้ยงจนแก่เฒ่าจนหมดอายุไขไปด้วยกันเลยจ้าเพื่อนๆจ้า <coughs> ตอนอยู่อพาร์ตเมนต์ก็เลี้ยงอีขาวเลี้ยงอีขาวก็สิบ สิบสองสิบสามปีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเขาค่อยเสีย เข้ามาปล่อยหน้าโรงงานเหมือนกันค่ะนั่นน่ะโอ้โรงพยาบาล กาญจนาจ้ะ ฝั่งทางโน้นก็มอมหิดลจ้ะเพื่อนๆรถติดตะกี้เนี่ยนานนานลูกก็โทรตามเนาะ เอาค่ะเพื่อนๆ เออ เดี๋ยวจะพาไปถึงนางเลย นางโทรตามแล้วไปดูนะว่าจะเจอนางไหม ว่าจะแวะโลตัสซื้อน้ำกินก็เลยโอ้ฝนตกไม่แวะดีกว่า ไปเลาะหาคนละครึ่งดีกว่าเพื่อนๆโอ้ไปเอาอาหารมาให้น้องญาญ่าไหม มาเออวันนี้ไม่เข้าตลาดจ้าจะไปเอาอาหารมาให้ลูกให้น้องญาญ่าโอ้ยให้น้องพิงค์น้องมาจ้า ไปสไปเอาคนละครึ่งอะจ้าเพื่อนๆมาให้ไว้ให้ลูกๆ <laughs> เนาะเพื่อนๆนะ ไหน ไม่มีอะไรละค่ะเพื่อนๆ พาลูกโอ้ยพาเพื่อนๆนั่งรถเล่นไปรับลูกจ้า น้องญาญ่าเนี่ยไปไหนไปด้วยกันกับแม่ตลอดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ค่ะ ไหนใกล้ถึงยัง เนี่ยใกล้แล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวพอถึงลูกมันก็จะปิดคลิปนะคะเพื่อนๆจ้า พอน้องญาญ่าเจอพี่หนูเทียนแล้ว น้องญาญ่าก็จะปิดคลิปนะจ๊ะ <laughs> น้ำกระจุยกระจายเลย เบาเบาเบา <laughs> เห็นไหมคะ อืมรถมาติดหน้าบริษัทอีก โอ้ เป็นจะไหนคะ ฝนตกนิดๆหน่อยๆน้ำก็จะขังแล้วนะเพื่อนคะเพื่อนๆจะเป็นสภาพนี้ละจ้ะ ถ้าอยู่อย่างนี้วนเวียนไปอยู่อย่างนี้ละค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
กำลังคุยออกนะ
ฮะอ๋อมีคนมาคุยน้ำออกเห็นไหมคะ อ๋อดีจังเลยได้บุญเยอะๆนะจ๊ะเห็นไหม อ๋อเขาขับมอเตอร์ไซค์ทางน่าจะเป็นทางเข้าบ้านเขาเนาะ
อืม
ใช่ไหมเข้ามา น่าจะเป็นทางเข้าบ้านเขา อืมถูกรางวัลจะมาซื้อรถจ้าเพื่อนๆ ซื้อบ้านด้วยนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง จะมาซื้อรถจะมา จะมาซื้อบ้านด้วย อืมไหนอ่ะ ไหนอีหมาอยู่ไหนเนาะ น้องญาญ่าเห็นพี่หนูเทียนไหมลูกนี่โรงพยาบาล อ่าเอ้ยตรงนี้เข้าได้เหรอเออ โอ้ แต่เขาอยู่ตึกนู้นนะคะเพื่อนๆตึกสีดำๆนู้นเลยเซเว่นไป โรงพยาบาลหมาตึกนี้ตึกสถาปนิก
มันใช่รถเนี่ยบ่
ไหน
น่ะรถลุง
ใช่ไหม ไหนไหนลองดูสิ ใช่ไหมเออใช่ใช่ยังไงนางเปิดประตูลงมาแล้วเพื่อนๆนางไม่รู้หรอกว่าแม่ทำคลิป จะถ่ายนางไม่ทำคลิปนางนางก็ไม่ว่าจ้า แม่นางกลางร่มมาแล้ว ร่มพ่อหรือร่มบริษัทหรือร่มลุง เห็นไหมคะ พี่หนูเทียนน้องญาญ่ามาแล้วจ้า โอ้จะมาเป็ดเป็ดอะไรเนาะฉันทำ ฉันทำคลิปเธอจะมาเป็ดเป็ดอะไรล่ะ
พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี น้องญาญ่าด้วยลูก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะน้องญาญ่าจะไปแล้วค่ะน้องญาญ่าเจอพี่หนูเทียนแล้วนะจ๊ะน้องญาญ่าลาเพื่อนๆแล้วจ้าสวัสดีนะคะ